สวัสดีครับ สวัสดี FC อ้ายนาวินทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมากินตำพี่น้องเป็นตำไส้อ่อนพี่น้องตำใส่ตันพี่น้องเว้าผิด ไม่มีแมงวันก็หลายหลายนะผมบรรยากาศข้างกองฟางคือเก่านะผมบรรยากาศร้อนๆตอนเที่ยงๆครับผมมากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับผมมักแก้มก็บ่ได้หยังหลายได้มักมะละพี่น้องมะละใหญ่นะผมมะละใหญ่แล้วก็แนวขาดบ่ได้คือเก่า <laughs> แนวขาดบ่ได้คือเก่าข้าวเหนียวผมมื้อนี้แม่จ๋ากับหลานก็บ่ได้มาเด้อครับผมมาเดียวครับผมมื้อนี้มากินข้าวเด้อครับผมนี่ตำใส่ตันนะผมนี่
อืม
นี่ครับพี่น้องมะละก็งามเลยนี่ มาเด้อครับผมมาทำการซิมน้ำกันนะผม ตำกับเผ็ดๆเลยพี่น้อง มาเด้อครับผมมากินน้ำกันเด้อบาดนี้ ปั่นข้าวเหนียวขออนุญาตปั่นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเด้อพี่น้องแก่เสียบท้องก่อนเด้อครับมากินน้ำกันเด้อครับผมเด้อพี่น้องคำใหญ่ๆเด้อครับผมมากินน้ำกันเด้อ แล้วเขาพี่น้องคำแล้ว อือหือ ตำใส่มะระน้ำ นิดนึง เขาบอกว่ามะระหวานพี่น้อง
บ่
อือหือ อือหือ
หวาน
กัดเซฟ เข้ากันพี่น้องมะระ
Channel
กับข้าวกับน้ำเอามาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องมือ ตำใส่ตันนะครับ มะเขือเทศด้วยครับเตียน หวานเลยครับ สดเลยผม ข้าวแบบ อือหือ มันหวานหลายพี่น้องครับ มาสู้กันกับแมงวันมาเนี่ย นี่ครับบรรยากาศครับ ตอนเช้าๆก็ยังฝนสิตกสวยมากแดดร้อนพี่น้อง มาหน้า เฮ็ดหยังก็บ่ได้อากาศร้อนหลายครับ มันร้อนอ้าวหลายเฮ็ดหยังบ่ได้ครับผมเฮ็ดนี่คือทำมาเลยครับผม ตำใส่ตัน เอาอีก ไม่เห็น มะระหวานหวานพี่น้องครับ <laughs> หวานนะครับผม แล้วตัวส่วนน้ำเจียว ผมก็บ่เคยกินกันตำใส่ตัน แมงวันโคตรเยอะอะพี่น้อง <laughs> อากาศลมแน่ร้อนแน่ มาละพี่น้อง หวานพี่น้อง <laughs>
กินต่อไปเรื่อย
ขม ขมเป็นยาตัวเขาวะ พี่น้องเอ้ยกินแข่งกับแมงวันนะครับมัน ถ้าคักบ่คักครับผม <sighs> ถาดก็ดีเพราะถาดไปนะ โอ้ยอิ่มนะเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เทิงแมงวันเทิงหวนบัดนี้สิใส่คำสุดท้ายให้พี่น้องเบิ่งเด้ครับบัดนี้ เออคำโอเลย อื้อหือ ข้าวเหนียวพร้อม แซ่บขอบคุณครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นาวินก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้น้องนาวินนำในเด้อฝากแม่ออมมดออมกอดนำในเด้อครับผม ฝากแล้วก็ฝากเพจ เฟสบุ๊ค อ้ายนาวินพาชิมนำในเด้อครับผมฝากไปกดไลค์กดติดตามไว้ให้นำแน่นะผมฝากแม่ออมมดออมกอดนำในเด้อครับผมสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุทุกคนนะผมขอน้องวินขอลาแล้วเด้อครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ